โอ้โหดันเลยดันตม วันนี้ว่าส่งอะไรมาให้นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุนะครับผม วันนี้ น้องวายุกินหญ้าอยู่ยามเช้านะครับ นี่หิวกล้วยแล้วนะครับนี่ เช้าก็จะใส่ยาให้น้องนะครับ ตอนเย็นก็ จะให้น้องกินนะครับบางวันก็ออกคลิปบางวันก็ไม่ได้ออกคลิปนะครับขอบคุณแฟน FC ของวายุทุกคนนะครับ ที่ฝากค่ากล้วยมาให้นะครับ วันนี้ก็ฝากมาให้อีกนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ครอบครัวท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับ วันนี้ก็เพิ่งใส่ยาให้นะครับ นี่นะครับวิธีใส่ยานะครับผม ยัดวิตามิน ซีลงไปในกล้วยนะครับ กินครั้งละ3 เม็ดนะครับ ตอนนี้ก็เอามาให้น้องวายุนะครับผม เอาว่าไงวายุทำไงก่อนสวัสดีครับดูน้องสวัสดีนะครับผม โอ้โห เป็นใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยว ใจเย็น ล่วงนะครับกินเก่งนะครับกล้วยชอบที่สุดเลยนะครับ สวัสดีก่อนเร็ว พี่ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับของน้องนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม นี่แหละครับยามเช้าบางทีก็ออกคลิปนะครับบางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม หมดแล้วสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีครับ เก่งมากครับ เก่งมากๆเลย ตอนนี้ก็ให้พลายวายุอาบกินน้ำนะครับผม น้องกำลังกินน้ำนะครับ เฮ้ น้ำสายยางเลยนะครับ เฮ้ย อาบน้ำให้นะครับโถ่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฉีดน้ำสายยางให้เย็นๆนะครับ ก็เย็นๆนะครับยามเช้า เฮ้ ตอนนี้ฉีดน้ำให้นะครับ นอนแล้วนะครับนอนแล้วนะครับ นอนให้อาบน้ำนะครับพลายวายุนะครับผม น้องจะได้เล่นสบายนะครับผม ฉีดน้ำให้น้องเล่นดินนะครับ จะพาน้องมาเล่นดินนะครับว่า นะหลังจากอาบน้ำแล้วน้องจะนอนเล่นนะครับผม เล่นให้ร่างกายสดชื่นนะครับ ดูเวลาของวายุนอนเล่นนะครับ กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ น่ารักนะครับ เล่นดินก่อนนะครับ ช่วงอาบน้ำใหม่ๆก็จะให้เล่นอย่างนี้แหละครับยามเช้าๆหลังจากกินกล้วยนะครับ โอ้ไม่สนุกแล้ว ดูวายุเล่นดินไปพลางๆก่อนนะครับผม ขอบคุณแฟนคลับวายุมากๆนะครับวันนี้ก็ส่ง ค่าอาหารมาให้น้องนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ครอบครัวท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอายุมั่นฝันยืนนะครับผม นี่ก็ดูนะครับเล่น นี่แหละครับลีลาเล่นของน้องวายุนะครับผม ถ้าได้อาบน้ำแล้วจะเล่นอย่างนี้แหละครับ หาดมดูกลิ่นนานะครับ นาก็ออกไปเลี้ยงนะครับ พลายเทวฤทธิ์ ไปเลี้ยงแล้วส่วนวายุนะครับช่วงบ่ายๆนะครับ จะไปนะครับผม ดูขานี่ ดูขานะครับ ขันขาข้อ ดูนะครับไปเล่น ตอมอที่มัดของพลายเทวฤทธิ์แล้วนะครับ นี่แหละครับช้างน้อย อาบน้ำแล้วก็ต้องเล่นดินให้ เนื้อตัวมันอุ้มจะได้เย็นนานนะครับผม โอ้โหดันเลยดันตม เอาเลยพละกำลัง โอ้ไม่เก่งนะวะ เป็นยังไงลีลาเล่นของพลายวายุนะครับผม ช้างน้อย ตอนนี้ยังไม่ได้ไปหาแม่หรอกครับอีกไม่นานก็จะไปหมู่บ้านตะกลางแล้วจะไปไปมามานะครับตอนนี้ กินหญ้าอยู่ก่อนนะครับเพราะว่าช้างที่ตกงานก็เพิ่ง ทยอยกลับกันมาเรื่อยๆนะครับ กลัวน้องไปดมมูลดมอะไรแล้วจะมีกลิ่นไม่โสภานะครับผมมาเร็ว มามา มา มามามา จะไปไหนแล้วจะเข้าบ้านแล้วนะครับ ถูเสาเล่นนะครับผม ขันแล้วก็ถูเสาเล่นนะครับ มามามา มาเร็วมา ยังถูอยู่โอ้ยังไม่สะใจ ให้ได้ถูก่อนยังคันอยู่ เอาเลยดูงาน้อยเพิ่งโผล่ออกมานะครับ เจ้าหนุ่มผมยาว เกือบจะเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว อีกไม่นานก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ค่อยโตวันโตคืนแล้วนะครับ พลายวายุ นี่แหละช้างน้อยเล่นดินแล้วก็จะไปถูเสานะครับเพื่อให้ดินมันกลบไปตามผิวหนัง ที่ยุงกัดนะครับมันก็จะหายคันนะครับผม ช้างน้อย ออกใหม่ๆอย่างนี้ควรให้เล่นน้ำบ่อยๆนะครับร่างกายจะได้สมบูรณ์นะครับ สดชื่นนะครับผม พลายวายุนี่จะลงน้ำวันละ 3-4 ครั้งนะครับ นี่ก็นานแล้วนะครับผม ไปเล่นอะไรอีก นี่เร็ว มามามา มา มาเร็ว มา มา มานะครับเรียกมาเลยนะครับตอนนี้มา มา มา โอ้สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีก่อนครับดีครับสวยครับครับวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ ขอให้ชอบวายุก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุนะครับวันนี้ก็มีแฟนคลับส่งของมาให้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ว่าส่งอะไรมาให้นะครับผม โอ้ส่งอาหารมาให้เยอะเลยนะครับผม นี่คงจะเป็นแฟนคลับของวายุนะครับแฟนคลับประจำของวายุนะครับ คุณแป้งนะครับจากกรุงเทพนะครับพระคุณมากๆเลยนะครับ มีกุ้งมี ปลาหมึกนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับบุคคลที่สำคัญนะครับของพลายวายุเลยนะครับ ที่ช่วยสร้างโรงสร้างอะไรแล้วก็วันนี้ก็ส่งอาหารมาให้ผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขความเจริญนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้มุ่งมา่ปรารถนานะครับอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม ครับสวัสดีครับ